สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยว จะย้อมผมนะคะ เปลี่ยนสี นี่ก็เดี๋ยวแบ่งผมก่อน เพราะเราจะกัดด้านหน้านี่นะคะ แล้วก็กัดตรงนี้ แบ่งผมออกมาก่อนเนาะ เราใช้เป็นของ อันนี้นะ Pixel ชอบใช้ตัวนี้มากเลย เวลากัดผมอะ อันนี้เป็นสี SugarAsh นะคะ SugarAsh เผื่อใครแบบจะซื้อสีนี้พอดีแล้วก็แบบอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงสีนะคะ เดี๋ยวไปลองดูได้ ลองดูในคลิปนี้ได้นะคะ ผมกัดก่อนนะคะ คือเนี้ยมันเหลือ เราเคยเอาแบบมากัดคิ้วรอบนึง แล้วก็แบบยังเหลือในซองอยู่ก็เลยเอามาใช้ก่อน ไม่แน่ใจว่าจะพอไหม เดี๋ยวลองดูก่อน โอเค ได้ประมาณนี้เนี่ย ให้ผงมันแบบ เนียนๆอย่างนี้หน่อย เป็นครีมๆ แล้วก็จะบอกทริคในการกัดผมนะคะ เอาโลชั่นอะไรก็ได้ วาสลีนก็ได้ ที่แบบทาครีมอะ ให้ทาแบบรอบๆตรงขอบหัวก่อน มันจะแบบไม่กัดผิวหนังเรามาก โอ้ยมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลย รอดไหม รอดไหมคะ ไม่รู้ เดี๋ยวรอประมาณ 15 ถึง 30 นาที ไม่รู้อ่ะ ดูจนมันแบบ รู้สึกว่าสีมันอ่อนจนเราพอใจแล้วอะ ประมาณนั้น โอเคค่ะ กัดเสร็จแล้ว ตอนนี้ ม้วนเก็บไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะย้อมไอ้ข้างหลังนะคะ นี่นะคะ สีที่เราจะย้อมกันเป็น SugarAsh นี่ค่ะ ข้างในก็จะมีอันนี้คู่มือ อันนี้เหมือนจะเป็น Hair Mask เป็นครีมนวดผมนะคะ แล้วก็มีอันนี้ที่เอาไว้ใส่อย่างนี้ แล้วก็ให้เขย่า เนี่ยค่ะ ทาครีมก่อน แล้วก็ให้ใส่ลงไปอย่างนี้ เนี่ย เวลากดมันจะแบบไม่ค่อยเลอะ แล้วก็กดลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใครที่สายตาสั้นนะคะ แล้วก็ย้อมผมเองก็คือตาเหล่ไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย แว่นก็ใส่ไม่ได้ มันจะเป็นโฟม อันนี้สี SugarAsh นะ สีในโฟมมันจะแบบเทาๆนิดนึง ก็ไม่รู้จะออกมาเป็นสีอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวลองทำดู เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวม้วนเก็บไว้ก่อน เขาบอกว่าให้รอประมาณ 30 นาทีได้นะคะ ระหว่างนี้เราก็เก็บของ สภาพก็คือแบบเปื้อนไปหมดเลยทั้งตัว เดี๋ยวมาดูสีหลังสระผมกันค่ะว่าจะแบบออกเป็นสีอะไร ทุกคนคะทำผมเสร็จแล้วค่ะทำเองก็ไม่ยากนะ แต่แบบอาจจะด่างนิดนึงข้างหลังเพราะเรามองไม่เห็นเนาะ คิดว่าสวยนะสีเนี้ยมันแบบจากสีเดิมอะเนี่ย สีเดิมที่เรา ตอนแรกอะมันเป็นสี น้ำตาลประกายทองทองแบบทองทอง ตอนนี้คือหม่น เดี๋ยวพาไปดูตรงแสงแดดนะว่ามันจะเป็นยังไงข้างนอก ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือย้อมผมเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยอันนี้คือผมแบบตอนโดนแดดเลย เดี๋ยวเอาให้โดนกว่านี้ คิดว่าเดี๋ยว ตอนเฟดน่าจะสวยนะ เดี๋ยวจะถ่ายตอนเฟดให้ดูด้วยนะคะ ว่าเฟดเราจะเป็นสีอะไร อันนี้สระไป2ครั้งนะคะ สีหลุดเร็วมาก ดูสิ เป็นสีน้ำตาลแล้วเนี่ย แต่ว่าตรงปลายมันออกเขียวๆนิดนึง